ว่าจะไม่ทำแล้วนะ เพราะวันนี้เป็นวันหยุด แต่มันก็อยากจะทำ ก็เลยจะทำที่สำคัญที่เก็บข้อมูลก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมด้วย เพราะฉะนั้นทำเลยดีกว่าแบบเนี้ย เฮ้อ หิวชะมัดเลย เลือดเหลือหลอดเดียวละ เก้าอี้หายไปตัวหนึ่ง ช่างมันเถอะ จะทำเค้กนะทุกคน ไม่เป็นไร เรามาแปะมือกันนะ ก็ดี นั่นเขาเรียกแปะมือเหรอ ค่อยๆ ขอเลยแล้วกันอาหารเช้า นายหัดไปหาบ้างเองบ้างดิมันมีจำกัดนะเค้ก หมายความว่าถ้าเกิดมันหมดแล้ว คือหมดเลยใช่ไหม ถูก หมดแล้วหมดเลย โอเค นายต้องลองไปหาเองบ้าง จัดไปชุดใหญ่ไฟกระพริบ ดูกล้องหน่อย อ๋อ ดูกล้อง นั่งลงดิ แบบนี้ก็ได้เหรอ เจ้าซอมบี้หัวเธอเอ้ย ยืนโง่อยู่ตรงนี้ กำแพงมันมีอะไรให้ดูอะ หึ โอ้อาหาร เออ เดี๋ยวค่อยกินทีหลังกัน เข้ามาเลย อย่าอ้อย ฉันจะตบแกลงไปเลย โซไซตี้ บังใคร เอ้ย เอ้าเวรนี่ ฉันไม่ให้แกเข้ามาใกล้หรอก ฉันรับเฉพาะเลเวลเท่านั้นเฟ้ย ห้องคุมตรงเนี้ย เอากุญแจของตัวเนี้ย เอากุญแจห้องเนี้ยไปไขเฟรดดี้สามต่อดีกว่า นั่นไง เฟรดดี้สาม เล็กมากเลย เขาเรียกได้ไงว่าเป็นเฟรดดี้สาม เฟรดดี้วันกับเฟรดดี้ทรี มีของให้คุณใช้ โอ้ เฟรดดี้อะไรมีเยอะ มีนาฬิกาแต่ฉันยังไม่ใช้ ซอมบี้พิกแมน สวัสดี ซอมบี้พิกแมน ฉันต้องไม่ปล่อยให้มันเดินเพ่นพ่าน อาหาร เขาบอกว่ามื้อ ไหนๆก็ต้องสำคัญหมด ปิดไปเลย ผลงานการทดลองนี่ ดีจริงๆแต่ว่า คืนกุญแจครับ เอาล่ะ ฉันปลอมตัวเป็นเฟรดดี้ เอาเป็นกลุ่มตัดไม้ทำลายป่าเลยไหม ล้อเล่นนะเฟรดดี้มีกลุ่มตัดไม้ที่ไหนเรา ถ้าจะปลูกได้ต้องมันดิน เท่านั้น เฟรดดี้มีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งที่เป็นกลุ่ม ตัดไม้ เป็นกลุ่มเฟรดดี้ ที่คอยตัดไม้ทำลายป่า อืม ใช้ได้